การเดินทางค่ะ กรกฎจะมีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้าหรือการเดินทางแบบรีบเร่งการเดินทางแบบเร่งด่วนได้ รวมไปจนถึงคุณอาจจะมีโอกาสได้ ผู้ใหญ่เก่าๆดาวมฤตยูเขาก็โยกถึงดาวพฤหัสคุณอาจจะมีอะไรดีๆกับผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆที่เราเคยติดต่อยกตัวอย่างเราเคยติดต่อ หรือเราเคยติดต่องานอะไรไว้แล้วแล้วก็ เงียบหายไปนานไม่เคยได้อ่ะก็จะย้อนกลับมาได้เช่นกัน นะคะตรงนี้ก็คือเรื่องดีส่วนในเรื่องของการเงินการติดต่อการค้านะคะช่วงนี้ก็หมายถึงว่าคุณก็ต้องมีโอกาสช่องทางรายได้บางท่านจะกลับ อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการได้ลูกค้าเก่าๆ connection เก่าๆ ถ้าตรงนี้ถ้าไม่ใช่ก็คือคนไกลนะคะอ่าลูกค้าที่ไกลๆได้ใครที่จะไกลบ้านมีโอกาสได้ไกลบ้านนะตรงนี้แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับรถเกี่ยวข้องกับบ้านก็ได้นะเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถ รายจ่ายที่ไปเกี่ยวข้องกับ เครือญาติได้นะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้ ส่วน เดี๋ยวขอขยายในตำแหน่งตำแหน่งนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะขอเปิดให้ครบก่อนส่วนปัญหาบางท่านจะจัดการแก้ไขปัญหาภาระหนี้สินไปเกี่ยวข้องกับบ้านกับรถนะคะบางท่านก็จะจัดการแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยนะ ส่วนกรกฎค่ะ ใครที่อยากจะไปไกลจะมีโอกาส คุณอาจจะตัดสินใจก็ได้ไปเริ่มต้นไปทำอะไรใหม่ๆที่ไกลๆก็มีโอกาสด้วยเช่นกันและใครที่ต้องทำงานติดต่อการค้าต่างถิ่นแดนไกล นะคะคุณก็จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นบางท่านที่มีการติดต่อการค้าต่างถิ่นแดนไกล ส่วนในเรื่องของบริวารในเรื่องของบริวารใครทำงานแบบมีลูกน้องแบบมีบริวาร ก็จะมองว่าอ่าช่วงนี้คุณก็ต้องอาจจะต้องมีเรื่องของการจี้หน่อยอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า นะคะหรือใครที่รู้สึกว่า ต้องการลูกน้องบริวารใหม่ ก็จะมีโอกาสได้ลูกน้องบริวารใหม่ด้วยอันนี้หลายๆท่านจะมีโชค นะบางท่านจะมีโชคค่ะโชคจาก common sense ตัวเองแหละโชค นะโชคทางไกลได้โชคจากเงินที่เราลงทุนลับๆของเราได้โชค เออเงินออนไลน์อะไรของเราก็ได้ต่อไปนี้ใครที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวหรือช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะแบบลุยละทำละลงมือละรีบเร่งละ นะคะใครที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวก็จะมีโอกาสเป็นวัยรุ่นสร้างตัวได้ คู่รักครอบครัว บางทีก็อาจจะหมายถึงการได้ที่ทำกินใหม่การได้ทำอะไรใหม่ๆการเดินทางเกิดขึ้นการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆร่วมกันได้ นะคะหรืออยากจะเดินทางไกลล่ะช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทาง